มาแล้วครับขบวน 417 นะครับ กำลังจะเข้าจอดสถานีเมืองพล 18 นาฬิกา 7 นาทีนะครับ วันนี้ช้าอยู่ 10 กว่านาทีนะครับขบวน 417
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีเมืองพล
โอ้ผู้โดยสารขึ้นเยอะนะครับวันนี้
ผู้โดยสารมีความประสงค์ที่สถานีเมืองพลก่อนลงจากขบวนรถกรุณาตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่3เป็นขบวนรถของผิดขบวนที่
ที่สถานีเมืองพล
417 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครราชสีมาปลายทางสถานีอุดรธานี ผู้โดยสารที่ตั๋วได้การโดยสารแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านโดยสารภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย
เห็นไฟเขียวๆนั่นขบวน 532 วิ่งมาพอดีนะครับ สวนกันอยู่เมืองพลพอดี
ขบวนรถได้ออกจากสถานีเมืองพลแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านหันเป็นสถานีต่อไป ขอบคุณครับ
ขบวน532ก็มาพอดีนะครับ ไปแล้วครับขบวน532